หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะหยุดเดี๋ยวนี้ อ๋อสวัสดีค่ะทุกคนพวกเราคือเพื่อนรักกันแล้วก็พวกเรานี่ก็คือแก๊งเลี้ยงแมวเอ้ยแต่ฉันก็อยากจะเลี้ยงแมวเหมือนพวกเธอบ้างจะเลี้ยงแมวดำอ่ะทำไมต้องเป็นแมวดำด้วยหรอแต่ก็นะสงสารนายนิกกี้จังเลยที่ไม่มีแมวน่ะไปดิอ๋อหมายความว่าพวกเธอเนี่ยจะหาแมวมาให้ฉันเลี้ยงงั้นหรอไปกันเถอะเย้ผมดีใจจังเลยที่มีเพื่อนที่น่ารักแบบนี้สวัสดีครับทุกคนวันนี้พวกผมจะไปหาเจ้าแมวดำกันเลยเอ๊ะว่าแต่ว่าเราจะไปที่ไหนกันหรอฉันว่าไปหาแถวแถวขยะไหมแล้วก็บาสเกตบอลด้วยฉันรู้สึกว่าถ้าไปซื้อแมวเอามันคงจะแพงน่ะงั้นก็ไปที่สนามบาสกันเลยดีกว่าเย็นวันนั้นน่ะอาจจะมีผู้คนที่เล่นบาสเกตบอลอยู่ก็ได้
นี่แน่นี่แน่รอหน่อยนะแป๊บหนึ่งนะนี่แน่กลับบ้านกันดีกว่านะฉันว่ามันค่ำแล้วฉันลืมเลยว่าฉันเลี้ยงหมาไว้กลับกันเถอะที่รักเย็นวันนี้เราจะกินอะไรกันดีพี่กลับกันเถอะจ้า
ดูเหมือนว่าสองคู่รักนั้นกลับบ้านแล้วและแน่นอนสิ่งที่พวกเราต้องการก็คือเจ้าแมวตัวนี้นั่นไงฉันว่าแล้วต้องมีแมวจริงๆด้วยอะเอ้ยมาอยู่กับฉันนะฉันจะเลี้ยงนายให้ดีๆเลยนะเจ้าแมวดำฉันจะตั้งชื่อว่าไลฟอนแล้วกันนะเอ๊ะแมวชื่อไลฟอนเหรอแต่ว่าที่บ้านของเราไม่มีใครเลี้ยงแมวดำเลยนะนั่นน่ะสินิกกี้โอ้ยก็ไม่รู้สินะงั้นแมวดำทุกตัวเนี่ยก็ไม่มีคนรับเลี้ยงนะสิน่าสงสารจังพวกเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับแมวดำด้วยส่วนมากเราก็เห็นแต่คนเลี้ยงแมวสีอื่นนะแต่ก็นะดูสิมันดูเข้ากันกับเพื่อนๆได้ด้วยอะเอ๊ะมันเข้ามาหาฉันด้วยอะน่ารักชะมัดเลยอะเอาไปเลี้ยงดีกว่าในที่สุดพวกเราก็ได้มีแมวเป็นของตัวเองแล้วโอ้ยแล้วแบบนี้แม่ฉันจะดุไหมนะนั่นน่ะสิมิกกี้แม่ของนายจะดุหรือเปล่าแต่สุดท้ายพวกเราก็พาเจ้าแมวตัวนี้กลับบ้าน
เด็กๆสวัสดีจ้ะไปไหนกันหรอ
ดูเหมือนว่าพวกเธอเลี้ยงแมวกันสินะและเอ๊ะมาแมวดำแมวดำแล้วมันทำไมเหรอครับมันก็น่ารักดีนะจะกลัวทำไมอะ
พวกเธอไม่รู้หรือไงว่าแมวดำน่ะเป็นแมวอัปมงคลเลยนะ
มันเป็นยังไงคะช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ฉันก็ไม่แน่ใจหรอกนะเขาบอกว่าถ้าใครที่เลี้ยงแมวดำเนี่ยจะดึงดูดเรื่องโชคร้ายมานะสิตอนนั้นน่ะมีความเชื่อที่ว่ามีคนเลี้ยงแมวสีดำผู้หญิงคนนั้นน่ะเป็นผู้หญิงตาบอดที่เธอเลี้ยงแมวสีดำเธอมองไม่เห็นน่ะ
โอ้ยฉันอยากจะข้ามถนนจังเลย
ดีนะที่มีแมวเป็นเพื่อนเนี่ยพาพี่ข้ามหน่อยนะแต่หลังจากนั้นนะเธอเองก็เกือบโดนรถชนแต่ดูเหมือนว่าแมวตัวนั้นจะรับเคราะห์แทนเธอนะ
โอ้ยน่าสงสารจัง
ฉันชนแมว
เอ้ยนี่ฉันเกือบตายเหรอเนี่ยแต่ว่าแมวตัวนั้นก็เป็นคนช่วยเหลือชีวิตคนนี่นะมันอัปมงคลยังไงเนี่ยไม่เข้าใจเลยไปดีกว่าพวกเรา
นี่พวกเธอไม่เชื่อเหรอก็ดึงดูดเคราะห์ไง
ไม่สนหรอกครับผมก็สงสารแมวดำทำไมต้องบูลลี่น้องด้วยโอ้ยสงสารแมวที่อยู่ในชีวิตจริงเนาะถ้าเกิดว่าเป็นแมวอัปมงคลแล้วเราก็คงไม่มีใครเลี้ยงอ่ะอันว่ามันไม่มีจริงๆหรอกนะเรื่องแบบนั้นน่ะ
สวัสดีพี่ขอทางหน่อยแต่เอ๊ะพวกเธอเลี้ยงแมวงั้นเหรอ
ใครอีกอะทีนี้
ฉันสโนไวท์จ้ะเอ๊ะแมวเว้ย
ทำไมอีกอะ
พวกเธอแมวดำเว้ย
แมวดำนั้นมันทำไมหรอครับ
เฮ้ยพวกเธอคงไม่เชื่อสินะว่าแมวดำน่ะเป็นสิ่งที่อัปมงคลด้วยก็ชาวเยอรมันน่ะเขาเชื่อว่าถ้าแมวเดินผ่านประตูเข้าไปแล้วแล้วก็ถ้าเจอคนนะ
เอ้ามาได้ไงเนี่ย
เจอคนแล้วมันทำไมเหรอครับ
ก็อยากให้แมวมันเดินจากซ้ายไปขวานะสิ
เอ๊ะจะเดินผ่านหน้าฉันไปไหนน่ะเอ๊ะไม่คุยกับฉันเลยนะเจ้าแมวโอ้ลืมว่ามันคุยไม่ได้แฮะ
เอ๊ะแต่หนูได้ยินมาว่าชาวเยอรมันบอกว่าถ้าแมวเดินจากฝั่งขวาไปฝั่งซ้ายนั่นก็จะโชคดีไม่ใช่เหรอ
แมวน่ารักจังแต่เอ๊ะเฮ้ยนี่มันแหวนของใครเนี่ยน่าจะขายได้หลายตังค์เลยนะเนี่ยเฮ้ยโชคดีแล้วเราวันนี้นะขอบคุณนะเจ้าแมวเรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหาหรอกถ้าแมวเดินจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวานะนั่นต่างหากมันจะเกิดเรื่องร้ายตามมาเอ้าทำไมเดินมาจากฝั่งนี้อีกล่ะเอ้ยอะไรเนี่ยอยู่ดีๆของก็ตกลงแบบนี้เอ้ยนี่ฉันว่าเจ้าแมวตัวนั้นต้องให้โชคร้ายโชคดีฉันแน่ๆเลย
แต่ผมว่ามันเรื่องบังเอิญมากกว่าครับสุดท้ายเจ้าแมวดำก็ให้ความโชคดีอยู่ดีนี่นะยังไงซะผมก็จะเลี้ยงเหมือนเดิมครับน่าสงสารชะมัดเลยเนาะเกิดเป็นแมวดำเนี่ยร้องไห้เหรอสิผมสงสารแมวดำมากๆกลัวไม่มีใครเลี้ยงไม่ว่าใครจะมีความเชื่อยังไงผมก็จะยังเลี้ยงแมวดำครับงั้นก็กลับบ้านกันเถอะนะคงไม่มีอะไรหรอกแต่เอ๊ะ
โอ้ที่รักโชคดีนะโอ้แม่ไม่เป็นไรนะแม่พ่อตายแล้วแม่
โอ้ยคนนั้นกำลังจัดงานศพอยู่งั้นเหรอว่าอย่าเอาแมวไปใกล้เลยดีกว่าเอ๊ะโอ้ยไลฟอนโอ้ยนิกกี้จับไลฟอนไว้หน่อยสิไปไหนแล้วทำไมไลฟอนดื้อแบบนี้นะไลฟอนกลับมานี่ดูเหมือนว่าไลฟอนกำลังเดินไปที่โลงศพแล้วก็กระโดดข้ามมาเอ้ย
เอ๊ะแมวใครเนี่ยมันกระโดดข้ามเฮ้ยแม่แมวสีดำด้วยไม่นะ
ตายแล้วแมวข้ามไลฟอนมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะโอ้ยแล้วทำไมทุกคนตกใจกลัวกันจังเลยอะนั่นสิฉันว่าไม่ปลอดภัยแล้วอะ
น้อยแกแมวของใครฮะรู้ไหมว่าแมวดำมาข้ามศพเนี่ยแบบนี้มันไม่ดีเลยเธอนี่เป็นเด็กสมัยใหม่สินะฟังไว้นะถ้าแมวดำข้ามโลงศพเมื่อไหร่แล้วล่ะก็จะเกิดโชคร้ายขึ้นมาทันทีถ้าเป็นแบบนี้ใครจะรับผิดชอบฮะ
มันหมายความว่ายังไงครับ
มันก็หมายความว่าวิญญาณจะกลับเข้าสู่ร่างสิ่งอัปมงคลจะเกิดขึ้นยังไงล่ะบางทีอะนะเรื่องร้ายๆเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นภายในคืนนี้ก็ได้หรือเป็นไปได้ว่าวิญญาณไม่สามารถกลับเข้าสู่ร่างได้และเป็นผีไร้ญาตลอดไปที่รัก
ที่รักฉันมาอ่านหนังสือให้ฟัง คิดถึงฉันไหมก็เอ่ยกอไก่
ไม่นะเอ้ยสติฉันจะแตกแล้วผีกลับมาและนั่นแหละอาจจะทำให้คนตายก็ได้นะอย่าหาทำแบบนี้
โอ้ตั้งแต่มีแมวดำนี่ก็มีเรื่องร้ายขึ้นมาทันทีเลยฉันว่านะเอาแมวดำไปปล่อยไว้เถอะก็แล้วแต่นายนะพวกเราจะกลับบ้านกันแล้วนะนิกกี้โอ้ฉันไม่กล้าปล่อยมันแล้วอ่ะฉันรักมันงั้นพวกฉันก็ขอกลับบ้านก่อนแล้วกันนะ bye bye นะไว้เจอกันวันหลังนิกกี้เนี่ยนะโอ้ยก็ทำไมล่ะก็ฉันรักแมวไปแล้วนี่นะเห็นเพราะแกสีดำแบบนี้คนก็เลยไม่ชอบคนก็เข้าใจนายผิดว่านายน่ะเป็นคนน่ากลัวเอ๊ะแม่มาลืมบอกแม่ไปเลยว่าเอาแมวมาเลี้ยงอ๋อสวัสดีค่ะคุณแม่ของนิกกี้พวกหนูกลับก่อนนะ
เอ้าจ้าน่ารักกันจังเลยนะนี่นิกกี้ทำอะไรอยู่นั่นน่ะลูกออกมากินข้าวได้แล้วนะแม่ทำฟักทองบดชีไว้ในตู้เย็นน่ะลูก เอ๊ะเสียงแมวที่ไหนกันนะลูก
ครับแม่แต่ยังไงซะเราก็ต้องบอกความจริงว่าเราเอาแมวมาเลี้ยงก็ดีกว่าซ่อนแอบแกไว้นี่นะเนอะไปบอกความจริงกับแม่กันเถอะ
นี่จะไม่ออกมาห้องนอนตอนนี้ใช่ไหมซ่อนอะไรไว้หรือเปล่าแม่ไปนอนก่อนแล้วกันนะแม่จะไปฝันกลางวันขอหวยสักหน่อยนะลูก ขอให้ฉันถูกหวยด้วยเถอะ
แมวเอ๊ะ แม่นอนหลับแล้วเหรอแม่ครับคือ
มาแล้วเหรอกินข้าวหรือยัง
แม่ครับผมมีแมวเอ๊ะแม่ครับ
แต่ทำไมเอาแมวดำมาเลี้ยงล่ะลูกไม่ได้นะแม่ไม่ยอมไม่เอายังไงแม่ก็ไม่ยอมเอาไปทิ้งข้างนอกบ้านเดี๋ยวนี้มันเป็นสิ่งอัปมงคล
แต่แม่ แม่แต่แม่ก็ไม่เข้าใจเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรนะไลฟอนเราจะเลี้ยงนายเองวันหนึ่งแม่ต้องยอมรับนายให้ได้เลยแหละ
สัก ฉันไม่เข้าใจเจ้าลูกคนนี้จริงๆทำไมต้องเอาแมวมาเลี้ยงเหมือนเพื่อนด้วยแทนที่จะเอาแมวสีขาวดันเอาแมวสีดำมาอัปมงคลชะมัด แต่เอ๊ะฉันมาสวนหลังบ้านฉันสังเกตเห็นว่าเดี๋ยวนะเอ้ยหนูจะตายแล้วเต็มสวนฉันเลยว้ายช่วยด้วยไล่มันออกไปทีเอ้ยเอ้ยน่ากลัวจังเลยช่วยด้วยหนูเต็มไร่สวนฉันเลยเนี่ย
ดูท่าทางแม่จะมีปัญหานะเจ้าไลเฟิลช่วยไล่จับหนูทีสิ
เอ๊ะเอ้ย
เฮ้ดีมากไลเฟิลขู่มันเลยเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยเจ้าไลเฟิลนี่เก่งมากๆเลยมันสามารถไล่หนูได้เป็นตัวๆเลยอะอย่าหนีนะอย่าหนีนะ และในที่สุดเจ้าไลเฟิลเนี่ยก็เก่งจังเลยนะแม่ดูสิอย่างน้อยแมวสีดำก็ไม่ได้โชคร้ายเสมอไปหรอก
โอ้ยแต่อย่างน้อยนะฉันว่าฉันเข้าใจผิดเจ้าแมวตัวดำไปน่ะรู้สึกผิดจังเลยที่มองแมวสีดำเป็นสิ่งอัปมงคลเฮ้ยแม่ขอโทษนะลูกนะที่เข้าใจผิดเจ้าแมวดำน่ะแมวชื่ออะไรนะไลเฟิลงั้นเหรอ
ครับแม่
งั้นเราก็รอพ่อมาก่อนแล้วกันนะว่าจะให้เลี้ยงหรือเปล่า
ครับแค่แม่ไม่รังเกียจมันก็พอแล้วเจ้าไลเฟิลน่ารักจะตายไป
นี่แกเป็นแมวที่ทำให้โชคดีงั้นเหรอพรุ่งนี้ฉันจะถูกหวยหรือเปล่าล่ะฉันขอโทษนะที่รักทำอะไรอยู่หรอลูกหลับงั้นเหรอเบาๆสิพี่ลูกเราเนี่ยไปเอาแมวดำมาเลี้ยงทีแรกฉันว่ามันไม่ดีนะแต่ตอนนี้น่ะไปบอกว่าไม่ดีได้ยังไงล่ะแมวนี่แหละเป็นสิ่งที่โชคดีที่สุดแล้วแมวสีดำเนี่ยนะงั้นพี่ขอยืมไปล่องเรือด้วยหน่อยนะพอดีว่าจะออกไปกลางทะเลน่ะเอ๋จะไปวันนี้เลยเหรอแล้วเอาเจ้าแมวดำไปแบบนี้มันจะไม่เป็นอะไรหรอพี่แล้วพี่เชื่อว่ายังไงอะถึงเอาแมวดำไปก็นะชาวกะลาสีเรือเขาเชื่อว่าถ้าเอาแมวดำขึ้นเรือไปด้วยแล้วก็มันเนี่ยจะเป็นตัวนำโชคแล้วก็คุ้มภัยไม่ให้เจออันตรายแม้พายุฝนจะมาเมื่อไหร่เนี่ยแรงแค่ไหนแมวสีดำเนี่ยก็จะคอยคุ้มภัยจนกว่าจะถึงชายฝั่งจนได้
โอ้สุดยอดเลยครับพ่อแล้วแบบนี้เนี่ยชาวไทยเขาเชื่อว่ายังไงครับทำไมพวกเราต้องมาที่หมู่บ้านแห่งนี้ด้วย
ก่อนนะแมวดำก็ยังมีความเชื่อในประเทศไทยอีกว่ามันจะช่วยเรียกฝนมาให้ชาวบ้านยังไงล่ะ
นี่ขอต้อนรับคนที่มีครอบครัวแมวสีดำนะคือว่าพวกเราเด็กขอยืมแมวของคุณได้ไหมคือว่าแถวบ้านเรามีความเชื่อนะว่าถ้าได้แห่นางแมวสีดำแล้วแล้วก็ฝนก็จะตกต้องตามฤดูกาลยังไงล่ะโอ้แบบนี้นี่เองนี่มันแสดงว่าแต่ละประเทศมีความเชื่อที่แตกต่างกันมากๆอะสิใช่แล้วแหละเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านก่อนเลยแล้วก็ไปเจอยายเพิงนะฉันคือยายเพิงนะฉันจะเอาแมวเธอเนี่ยไปแห่ขอฝนเอาละเริ่มทำการแห่ได้
ช่วยให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลด้วยนะเจ้าแมวดำสู้ๆนะ
เอาล่ะผมจะเริ่มแห่ตามหมู่บ้านแล้วนะโอ้สุดยอดเลยฝนตกนะ
โอ้ขอฝนหน่อยนะขอให้ฝนตกทีเถอะ
ไลเฟิลสู้ๆนะขอให้ฝนตกลงมาเลย
อุ้ยเจ้าแมวดำขอฝนเหรอเนี่ยเลิศจริงๆเลย
เอาล่ะจะอ้อมหมู่บ้านแล้วนะ
สาธุขอให้ฝนตก
เอ๊ะแม่ฝนตกแล้วครับว้าว
เอ๊ะฝนตกแล้วโอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยฝนตกจริงๆด้วยเย้ฝนตกฝนตกแล้ว
ว้าวเย้ เอ๊ะชาวบ้านคุยอะไรกันน่ะฝนตกฝนตกอะไรเอ๊ะ
ฝนตกนี่นะเย้โอ้ฝนไม่ตกมา5 เดือนแล้วเนี่ยสุดยอดเป็นแมวที่เลิศจ
ริงๆ
ผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นแมวสีไหนเนี่ยก็ควรได้รับความเท่าเทียมเท่ากันนะสิเพราะฉะนั้นแล้วฉันจะเลี้ยงนายเองไลเฟิลโอ้ยตายแล้วเอาเป็นว่านะ
มัน น้องๆเนี่ยที่บ้านเลี้ยงแมวสีอะไรกันหรอวันนี้ละครก็ได้จบลงไปแล้วขอบคุณน้องๆที่เข้ามารับชมกันเลยนะไม่ว่าจะเป็นแมวสีไหนเนี่ยพี่ไอก็คิดว่าแมวน่ารักทุกตัวเลยและมีความเชื่อที่แตกต่างกันไปตามสถานที่ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดถูกใจแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ไอด้วยนะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
ที่